ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอ่าเจ้าสามารถนะครับผมที่นี่ควายพ่อพันธุ์ในตำนานอีกตัวที่ยังมีชีวิตนะครับผม อันนี้คู่กับเขาอันนี้ เอามาใหม่บ่พี่จังว่าบ่ได้เอาเข้าฝูง
แม่นแม่นครับ
มาใหม่นะครับผม
หญ้ามันบ่อึดทางนี้
อู้หญ้าหลายดีนะครับผม
หญ้าหลาย
มาด อันนี้บ่ท้องบ่ครับนี่หรือว่ายังบ่ท้อง
ยังยังครับ
เอาเอามาไว้ผสม อืม ยังบ่ท้องบ่ครับท้องว่างบ่ครับนี่
ท้องว่างครับ
โอ้ยอย่างใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ก่อนล่ำ
ป๊าดมึงครับหน้าเขา มีลูกมาแล้วจักตัวครับตัวนี้
มันตอบบ่ได้ครับประมาณสามนี่แหละครับ
<laughs> น่าจะสามตัวบ่ต่ำกว่าสามตัวนะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
ป๊าดอย่างใหญ่เลยตัวนี้ สูงเท่าใดประมาณพี่ตัวนี้
ร้อยสี่บวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับผม
แม่นครับ
ยาวดีนะครับผม มึงครับ เอามา รอผสมสามารถบ่ครับนี่
แม่นไว้ใช้สามารถเลย
ผสมโตนะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม มึงครับหน้าเขาของเขา เออบอกเผาใหญ่นะครับผมกระดูกแข้งขามึงครับ
นี่มันจ่อยเด้อครับ
พร้อมบ่ครับนี่
แม่นครับเฮ็ดให้มันผอมครับ
ลด ลดน้ำหนักเพื่อผสมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืมนี่ครับเคล็ดลับนะครับอ้วนหลายก็ผสมติดยากบ่พี่
แม่นแม่นครับ
คันอ้วนหลายก็ผสมติดยากครับผมก็เลยแบบ
ให้มันติดก่อนค่อยอัดครับ
อืมให้ ให้มันผอมหน่อยจักหน่อย
แม่นครับ
ลดลงแล้วก็ผสมติดค่อยบำรุงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ค่อยบำรุงอีกเทื่อนะครับผม อาดมึงครับกระดูกแข้งขาเล็บใหญ่ดี โอ้หน้าเขาเปิดยาวเนาะครับเนาะ
แม่นเขาเอิ้น
อาจจะบ่สูงหลายนะครับผมสายนี้
ซุมหนึ่งเขาเอิ้นอีรถไฟครับ
รถไฟนะครับผม
แม่นครับ
ครับยาวอีหลีครับตัวนี้เบิ่งครับ ช่วงขาหน้าไปหาขาหลังเบิ่งเอาครับนี่ครับมันจะเบิ่งง่ายๆครับคันควายยาวบ่ยาวระหว่างช่วงขาหน้าไปหาขาหลังเนี่ยครับผมเบิ่งครับ อย่างยาวเลยนะครับผมเส้นหลังตรงดี รอผสมหันได้หันได้ทับเนาะพี่เนาะ
ยังยังครับ
หันได้ทับนะครับผม โอเคครับพาพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เลยครับผม หูบ่พ่อพันธุ์เนี่ย
มันจะ ผมว่าหูอยู่ครับ
แต่ว่าคันถ้า
มัน
บ่
แปลกหน้า
แปลกหน้าเนาะตื่นกินนะ
เพราะว่ามันก็อยู่แต่เขา
อืม โอ้ย สูงเท่าไหร่พี่เคยได้วัดไว้บ่ครับ
วัดเขาวัดหน่อย สองหกสิบสามนี่ครับ
ขั้นตอนแบบเต็มเป็นบาวเต็มๆนี่คือสิ สูงเติบอยู่เนาะ
แม่นครับแต่มีอายุหลาย
อืมสิบปีป่ะพี่
ประมาณ
<laughs> คิดเอาไปค้นหาข้อมูลเนอะครับผมจำบ่ได้คือกันแต่ว่าเคยเห็นใบผสมของเขาอยู่นะครับผม ช่วงหนึ่งก็เคยเห็นลูกเขามีบ้างนะครับผม นี่ครับผมเจ้าสามารถนะครับผม ยังผสมได้ปกติมั้ยพี่
ได้บ่
นี่ครับยังผสมอยู่ทุกมือนะครับผม สายสายอันนี้เขาพี่ซื้อมาบ่ครับหรือว่า
ซื้อเขามาครับ
อ๋อไปซื้อเขามาเนาะ
ซื้อเขามา
อืมซื้อเขามานำเขามาเนาะ
แม่นครับมาพัฒนาของเจ้าของนำ
อืมเอามาทับโตบ่
แม่นครับเพิ่งรีดน้ำเชื้อขายครับ
ตอนนั้นก็ก็มีน้ำเชื่ออยู่นะครับลูกเขาก็ยังมีแบบเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็ยังเห็นบ้างนะครับผมนี่ครับผม อู้อัตลักษณ์นี่มาชัดเจนพ่อของเขาอ่า ปานสุรินทร์แม่นบ่ครับ
ปานทุเรียนครับ
แม่นี่จักบ่ครับสายใด
แม่อีเลี่ยมครับ
อีเลียมนี่เป็น
ก็จำได้แค่นั้นครับเขาบอกแค่นั้น
<laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสายใดเนาะ
แม่นแม่นครับ
บ่มันก็โดนเติบเนาะพี่เนาะ
ครับผม
บ่คือซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้อาจจะข้อมูลแต่ละคนอาจจะชัดเจนนะครับบ่คือซุมื้อนี้ ยังทับโตสบายนะครับผมเบิ่งครับ ป๊าดวัดล่าสุดนี่หนึ่งร้อยหกสิบสองครับพี่เพิ่นว่าแต่ตอนเป็นเป็นหนุ่มนี่น่าจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าน่าจะได้นะครับผมตอนเต็มๆนะครับผม โอ้ยกระดูกแข้งขานะครับผม สายปานสุรินทร์นะครับผมประกวด ผมจำได้เคยได้ที่สองงานกระบือโลกนะครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีใด <laughs> จำบ่ได้ว่าปีใดแต่ว่า เคยประกวดนะครับผม น่าจะประกวดหลายเติบโดนเติบบ่พี่ หลายสนามอยู่เนาะ
หลายครับหลาย
แต่ว่าจำบ่ได้พี่ <laughs> ไปโชว์ก็มีนานแห้งนะครับผมนี่ครับ
จำบ่ได้ไปโชว์ก็มีครับ โชว์ซอยงานก็มี
นี่ครับยังผสมโตสบายนะครับผมขึ้น
ขี่ได้ครับ
ขึ้นทับสบายเชื่องขี่ได้นะครับผม
เชื่อง ครับผม
อัตลักษณ์ของเขาชัดถือว่าชัดเจนนะครับผมตาแต้มแม่งกระเบือใหญ่เลยนะครับผมแก้มจ้ำ คอเหรียญเหรียญสิบแล้วก็ข้ออ่องถุงขาวๆนะครับผมเบิ่งครับ โอ้หน้าเขาสวยดีนะครับผม เบิ่งครับให้เบิ่งลำตัวนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ขึ้นรถขาบาทเนาะ
นะครับขึ้นไปเทิงมา
เพิ่งไปทับมานะครับผม เบิ่งด้านท้ายของเขานะครับผมควายสิบปีนะครับผมนี่ บ่ต่ำกว่าสิบปีเนาะพี่
ประมาณครับ
ประมาณนะครับผม ผู้หางนี่ถือว่ายาวนะครับผมยาวเลย น่องเลยขอเขาเลยนะครับผมถือว่ามาตรฐานนะครับผมเบิ่งครับลึงของเขาก็ตามสภาพอายุควายนะครับผม มันก็บ่คือควายหนุ่มๆนะบ่คือควายห้าหกปีนะครับผมที่เต็มๆอันนี้ก็สิบปีนะครับผม
ธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติเราผสมโตนำนะครับผม บ่ได้แบบเลี้ยงรีดน้ำเชื้อนะครับผม แต่ว่าก็มีบ้างแม่นบ่พี่รีดน้ำเชื้อ
มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับผมนี่ครับลูกของเขาก็ยังมีให้เห็นเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ อ่า ตอนนี้อัตราค่าผสมนี่เฮาผสมอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ผสมจริงสองพันครับ
ผสมจริงสองพันรับประกัน
ประกัน สามครั้ง
สามเทื่อเนาะพี่เนาะซ้ำให้สามเทื่อคันเกินนั่นก็ควายตัวแม่น่าจะมีปัญหาละปานนั้น
แม่น แม่นครับ
คันสามเทื่อบ่ติดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าเฮาอันคันหานอกพื้นที่นี่เฮามีค่าน้ำมันเพิ่มบ่พี่
ก็บวกนิดหน่อยครับแล้ว
บวกนิดหน่อยแล้วแต่ระยะทางเนาะครับเนาะ
แล้วแต่บางเที่ยเอาตัวเมียมาก็ก็ลดให้เพิ่นครับ
อ๋อกระลดอาจจะเป็นพันห้าพันแปดแล้วแต่เนาะครับ
แล้วแต่คุยกันได้ครับ
แล้วแต่คุยกันเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือคันเอาตัวแม่มาเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
นี่ครับผมแต่ว่าคันออกนอกพื้นที่ก็แล้วแต่ระยะทาง
ครับผม
ขั้นต่ำก็คือ สองพัน บาทประกันสามเทื่อเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่า ควายสายประกวดระดับประกวดนะครับผมแล้วก็ค่าผสมถือว่าถูกถูกมากครับผม สองพัน บาทนะครับผมนี่นะครับผมเป็นควายประกวดแล้วก็สายพันธุ์ดีนะครับผมพันธุกรรมชัดเจนนะครับผมแล้วเป็นสายปานสุรินทร์แล้วก็ มีหน่อยนะครับผมสายปานสุรินทร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรนะครับผมใครอยากทับตัวจริงนะครับผมนี่นะครับผมเจ้าสามารถนะครับผม นี่อันคันมีแนะนำบ่พี่ทับตัวนี่ ข้อดีมัน
มันก็เปอร์เซ็นต์ติดสูงครับหนึ่งเรา
เปอร์เซ็นต์ติดสูงเนาะ
เราจับสัตว์บ่ได้
อืม
จับสัตว์บ่ได้
ปัญหาการคันมีปัญหาการจับสัตว์เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ส่วนมาก
เขาผสมตัวนี่มีเปอร์เซ็นต์ติดสูง
ติดสูงครับ
แล้วก็ควายสาวเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ควายสาวนี่ผสมจริงนี่ โอกาสติดสูงกว่าผสมเทียมบ่พี่
แม่นครับ เปอร์เซ็นต์ติดสูงครับ
เปอร์เซ็นต์ติดสูงนะครับผมนี่ครับผมเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมให้อยู่ใกล้นะครับบ้านบ้านแยงเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ บ้านยาง
ตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมไผอยู่ใกล้แถวนี้นะครับผม สามารถเอามาผสมได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับได้
อ่าหรือว่าโทรกะนะฝากเบอร์โทรอีกเทื่อนึงครับพี่เดี๋ยวเราบริการ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สองสี่
สองสี่
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า เนาะครับเนาะมีเบอร์เดียวพี่
ครับผม นี่เบอร์นี้แหละครับ
เบอร์เดียวเนาะ
ครับผม
ครับหมอโตะฟาร์มนะครับผมนี่ครับเจ้าสามารถนะครับผมน่าจะยังบ่มีใครเคยมาถ่ายนะครับผมผมกับเบิ่งมาหลายคลิปนะครับยังบ่เคยเห็นคือกันนะครับเพิ่งได้เห็นตัวจริงครั้งแรกนะครับผมนี่ครับเจ้าสามารถนะครับผมเบิ่งครับ หน้าเขาถือว่าชัดเจนการส่งลูกของเขากับเมื่อกี้ไปถ่ายลูกเขามาก็ถือว่าส่งลูกโอ้ ส่งลูกดีเลยครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผม ความสมบูรณ์ก็ตามสภาพครับผมตามอายุนะครับผม โอ้ย นี่ครับเชื่องดีนะครับผมขนาด
เชื่องครับ ขี่ได้ไถนาได้ครับ
ขนาด หน้าแปลกไถหน้าได้พ่อง
ได้ครับ
<laughs> นี่ครับผมควายประกวดแต่ว่าไถหน้าได้นะครับผม มาดเบิ่งครับ นี่ครับความสมบูรณ์ก็ถือว่าธรรมดาครับตามอายุ นี่ครับก็จะยุบยุบแหน่เล็กน้อยครับผมแต่ว่าเรื่องเงาหางด้านท้ายนะครับผมนี่ไข่ก็เสมอดีนะครับผมเบิ่งครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมท่านผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมสามารถใช้บริการได้ครับผมนี่สมโตนะครับผมเจ้าสามารถครับเบิ่งครับจัดท่าได้นะครับผมนี่ครับเอาไปประกวดสายประกวดอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอ้ยงามแฮงนะครับผมอัตลักษณ์ของเขานี่ชัดเจนเลยผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมเรื่องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมคออ่องกระดูกโครงสร้างเล็บคือสิบ่ได้แต่งดอกเนาะพี่เนาะ
บ่ได้แต่งครับ
<laughs> เล็บม่นธรรมชาติเลยนะครับผม
บ่ได้แต่งเลยครับ
นี่ครับ
ธรรมชาติ
เล็บหน่อยกอดดีนะครับผมโอ้ใหญ่ข้อหนาปึกเลยสิบปีความสมบูรณ์ยังสบายครับขึ้นตัวแม่ได้สบายซ้ำนี่นี่ครับโอเคครับผมอ่าเบิ่งจุใจเลยครับพี่น้องมือนี้เบิ่งครับงามๆเลยโอ้ยนี่ครับเปิดครั้งแรกเลยเจ้าสามารถเพิ่งเห็นตัวจริงเห็นแต่ในใบผสมนะครับผมนี่เพิ่งเห็นตัวจริงเนี่ยแหละครับผมเจ้าสามารถโอ้ยใหญ่เต็มตาอีหลีครับผมลูกของเขานี่ผลงานนี่ออกมากับกับแม่บ้านๆนี่เป็นยังไงครับพี่
เจ้าเนื้อครับ
เจ้าเนื้อเนาะ
เป็นเหล้าปลาข่อใหญ่ครับ
อืมเป็นเหล่าปลาคอเลย
ตัวเหลืองครับ ให้ลูกเหลืองครับ
อ๋อออกมาแรกๆนี่จะเป็นขนเหลืองเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ให้ลูกเหลืองครับ
อืม
แกสิให้เหลืองครับ
ลัก ลักษณะพันธุ์ของเขาเนาะ
ครับ ให้เหลืองครับเจ้านั้น
จะให้ออกมาเหลืองๆส่วนมากเนาะ
แม่นครับ
กับแม่บ้านๆเฮาแบบสมมุติคนที่มีควายบ้านๆเอาไปผสมนี่ออกลูกมานี่เป็นจั่งใดพี่
ก็ใหญ่เหนือแม่ครับ ก็ก็เก่งกว่าแม่ครับส่วนมากครับแม่น
อืมก็คือ เก่งกว่าแม่เนาะ เพิ่มมูลค่าขึ้นอีกเนาะ
เพิ่มครับ
เพิ่มมูลค่าขึ้นอีกนะครับผมสำหรับอีกสายสายพันธุ์หนึ่งนะครับผมนี่ครับสายปานสุรินทร์โอ้ยเขาของเขาก็ใหญ่นะครับผมนี่โค่นเขาใหญ่ครับหนาโหนกดีวงเขากว้างนะครับผมชมจุใจเลยนะครับผมปากใหญ่เนาะนี่ครับผมจะเป็นปากใหญ่ๆนะครับผมงามงามขั้นตอนเดี๋ยวมาถ่ายตอนช่วงเอาไปประกวดนี่คือสิแบบโอ้ยเต็มเบิดเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
อ้วนเต็มสายปานสุรินทร์นะครับผมเบิ่งครับแต่ก่อนนี่พ่อจำได้ว่าว่านำเขามาเลี้ยงนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นี่ควายของตัวนี้นะครับ
เป็นหนุ่มน้อยครับ
หนุ่มหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ในราคาเท่าไหร่ครับสมัยสิบปีขึ้นหลังนี่
ตอนนั้นซื้อสองแสนครับ
สองแสน
แม่นครับ
สิบปีย้อนหลัง
ขายสองตัวได้ซื้อได้ตัวเดียว
<laughs> สมัยนั้น
แม่นครับ
ตั้งแต่ควายยังมอนบูมคือตอนนี้นะครับผม
แม่นครับแม่น
ยังซื้อสองแสนถือว่าโอ้แพงบักคักเลยล่ะผมว่านะครับ
แม่นครับ
เป็นตัวตัวหนึ่งที่แพงคักเลย
ในยุคนั้นแพงเติบ
ในยุคเนาะถ้าแม่นตอนนี้ก็น่าจะบ่ต่ำกว่าล้านเนาะคันซื้อกันซุมื้อนี้เนาะโอ้ย นี่พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับสิบปีขึ้นหลังในราคาสองแสนมันสิมูลค่ามันสิส่ำใดนะครับผม เป็นตัวผู้อีกต่างหากนะครับผม เป็นหนุ่มน้อยพร้อมยังบ่ทันได้ทับเลยแม่นบ่พี่
แม่นแม่นครับ
ยังเป็นหนุ่มน้อยๆน่าจะปีกว่าๆบ่ถึงสองปีจั่งซี้บ่ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้นเนาะซื้อมาเนี่ยมาแต่จังหวัดใดนี่พี่จักบ่ครับจำได้บ่
ประมาณ อาจสามารถครับ
อาจสามารถอ๋อ
อาจสามารถ
ร้อยเอ็ด
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าสามารถ
ผู้ว่าตั้งให้ครับ
อู้
ผู้ว่าร้อยเอ็ดตั้งให้ครับ
อ๋อซื้องานประกวดบ่ครับหรือจั่งใดครับ
บ่ครับ แกออกมาแต่อุดรครับ
อา
มันเป็นตัวทอดมาครับ
เป็นทอดๆมาออกจากอุดรครั้งแรก
บัดนี้ไปโชว์งาน พวกงานโชว์ครับ เลยไป เพิ่นเลยตั้งชื่อให้ครับ ผู้ว่าเป็นคนขี่ครับ
อื มเอาไปโชว์
แม่นครับ งานไหมงานหยังครับ
ผู้ว่า ร้อยเอ็ดก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าสามารถ
แม่นครับ
ประจวบเหมาะกับซื้อจากอำเภออาจสามารถ
แม่นครับ
<laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้นี่ครับที่ไปที่มาถือว่าชัดเจนเลยนะครับมื้อนี้
มันให้เพิ่นขี่ครับ มันก็เลย
อืม
เพิ่นก็เลย
เพิ่นก็เลยให้ชื่อ
แม่น ชื่อมันก็เลยค้ำ
เจ้าสามารถโอ้ย
มันก็เลยค้ำคูณให้
ได้แชมป์นี่ก็น่าจะได้มาหลายสนามคือกันแม่นบ่พี่
แม่นครับ แต่ว่ามันนั่นบ่ถูกครับ
จำบ่ได้เนาะ
ครับ
นานแรง
แม่นครับ แม่น
หยุดประกวดมาก็สิบ่ต่ำกว่าห้าปีดอกแม่นบ่ครับนี่
โดน โดนครับ
<laughs> โดนแรงนะครับผม
ครับแม่น
ก็มาอยู่จั่งซี้ก็สมเรื่อยๆแม่นบ่พี่
ครับ เรื่อยเรื่อยครับ
อืมทับเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าค่าทับก็บ้านๆเลยนะครับผมเกษตรกรก็สามารถจับต้องได้ครับ สองพัน บาทประกันสามเทื่อก็บ่แพงครับผมว่าถือว่าบ่แพงสำหรับพันธุกรรมแบบนี้นะครับผมขนาดบ้านๆเขายังทับพันหนึ่งพันห้าแล้วครับซุมื้อนี้พ่อพันธุ์บ้านๆลางเทื่อน่ะที่โตดีๆแหน่จักหน่อยลูกตัวนั้นตัวนี้ซุมื้อนี้ก็ยังทับพันพันห้านะครับผมนี่คือควายระดับประกวดนะครับผมทับอยู่ที่สองพันถือว่าบ่ธรรมดาครับผมน่าน่าพัฒนาครับผมไผมีควายบ้านๆจั่งซี้เราก็เอามาใส่พ่อพันธุ์จั่งซี้ครับผมระเบิดโครงสร้างให้มันได้เพิ่มมูลค่าขึ้นไปนะครับผมเพื่อให้เกษตรกรได้มีรายได้สูงขึ้นกว่าเก่าจากที่เคยได้ปีละสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นก็อาจจะได้ปีละหกเจ็ดหมื่นก็ยังดีกว่าเก่านะครับผมใช้เวลาส่ำกันอ่าเลี้ยงส่ำกันกินหญ้าส่ำกันแต่ว่าเพิ่มด้วยมูลค่านะครับผมอ่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมจุเจจุใจนะครับผมก็ขอบคุณพี่หมอโตะเช่นเคยนะครับผมที่ให้ชมเจ้าสามารถมื้อนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม